เรียนท่านผู้บริหาร ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และผู้เกษียณอายุราชการที่เคารพรักทุกท่านครับ ในวันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในงานแสดงมุทิตาจิต แก่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ที่จะเกษียณอายุราชการในปี 2568 นี้ รวมทั้งสิ้น 65 ท่าน ซึ่งประกอบด้วยข้าราชการ บุคลากรทางการแพทย์ในสังกัดโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และเจ้าหน้าที่ภายในองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ผมขอถือโอกาสนี้แสดงความขอบคุณจากใจ ต่อท่านที่ได้อุทิศตน ทุ่มเท แรงกาย แรงใจ ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ด้วยความวิริยะอุตสาหะ และเสียสละอย่างต่อเนื่องมายาวนาน ไม่เพียงแต่สร้างผลงานให้กับองค์กร แต่ยังเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นหลัง เป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญในการพัฒนาอบจ.ขอนแก่น ให้ก้าวหน้าและมั่นคงมาจนถึงทุกวันนี้ การเกษียณอายุราชการไม่ใช่จุดสิ้นสุด หากแต่เป็นการเริ่มต้นของชีวิตบทใหม่ ที่ท่านจะมีเวลาให้กับครอบครัว ได้พักผ่อนและทำในสิ่งที่รักมากยิ่งขึ้น ผมขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขในทุกวันของชีวิต และยังคงเป็นกำลังใจ เป็นที่พึ่งทางปัญญาให้กับสังคมต่อไป ในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ขอกราบแสดงมุทิตาจิตจากใจ และขออวยพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความสำเร็จในทุกสิ่งที่ตั้งใจ และมีความภาคภูมิใจในเส้นทางราชการที่ท่านได้ร่วมสร้างและสืบสานมาอย่างสมเกียรติ ขอบคุณครับ